วิเจ้าแคระสวัสดี <laughs> เฮ้ยเพิ่งตื่นเหรอแคะ วันนี้ก็พาเจ้าแคระนะครับ ออกมา ยืดเส้นยืดสาย เล่นน้ำนะครับ แล้วก็เพิ่งกินหนอนนกไป นะครับเพิ่งกินหนอนนกไปนะครับ ทีนี้หนอนนกผมอ่ะทุกคนมันหมด ไม่รู้จะทำยังไงนะ สั่งไปเขาบอกว่า ผลิตไม่ทันอีก1 อาทิตย์ถึงจะส่งได้นะครับ ผมก็เลยไปที่ใต้ต้นมะขาม คุยดูดูดิ โคตรเยอะ หนอนอะไรไม่รู้นะครับผม ผมก็เลยว่าจะเอามาให้ไอ้เนี่ยไอ้พวกกบนรกพวกเนี้ยกิน ดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวลืมเทียบ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู จำไอ้ตือได้ไหมทุกคน เนี่ยไอ้ตือตัวนี้แหละ ที่เคยเอามาเทียบกับเจ้าแคะเมื่อครั้งก่อนอะ ทุกคนจำได้ไหม ที่เอามาแคะมาเทียบกับเบียนอางกับเจ้าแคะ ดูความโตของมัน โตไวมากอะ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอา พวกกบไซส์เล็กนะครับ bullfrog ไซส์เล็กเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วเราถ่ายไซส์ใหญ่ไป วันนี้เราเอาน้องกบ bullfrog ไซส์เล็กมาให้อาหารนะครับ ด้วยนี่ เดี๋ยวผมขอย้ายน้องกบนะครับผม มาไว้กระมังสีฟ้าละกันเนาะ กบก็มี1 2 3 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว ปึ๊บปึ๊บ7 ตัว เอ้ย8 ตัว เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนเฮ้ยเอาไอ้แคะมารวมด้วย9 ตัวพอดี ใหญ่ที่สุดนะครับผมอายุ9 เดือนจะเข้า9 เดือนแล้ว ใช่ไหมแคะ ดูอายุเยอะสุดนะ เนี่ยอายุเยอะสุด ไอ้พวกเนี้ยอายุ 3-4 เดือนเอง3 เดือนกว่า4 เดือน4 เดือนพวกเนี้ย อันนี้9 เดือนดูมัน โอ้โห อ่ะตึ๊ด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยแคะเดิน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเท หนอนอะไรไม่รู้อยู่ใต้ต้นมะขามนะครับผมไปคุยขึ้นมานะ คุยดูเยอะมากเดี๋ยวผมเทลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเทลงไปเลยแล้วก็ให้น้องกบไล่กินเอาเนาะตัวไหน ได้กินเยอะกินน้อยโอ้โหมีดินด้วยนะครับล้างไปแล้วนะแต่มันน่าจะอึออกมานะผมว่า อุ้ย ดูดิ เอา วางเป็นบุฟเฟ่เลยนั้นๆวางเป็นบุฟเฟ่เลยใครจะกินกินนะ ไอ้แคะก็ไม่หันหน้ามาเลยเอาไอ้แคะแคะไอ้แคะอะไรเนี่ยไอ้ตื้อมันจะแดงไอ้แคะไอ้แคะอึนะทุกคน ไอ้แคะดื้อไอ้แคะอึโอ้โหพูดผิดพูดถูก เอากินกินกินเนี่ยเอาบุฟเฟ่มาใส่จานให้กินเลยเนี่ยอย่าหันหลังดิโอ้ดูแต่ละตัว มีตัวหันหลังให้ด้วยผมไปขุดมาอย่างยากลำบาก กรณีนี้นะครับในกรณีที่เพื่อนๆที่สามารถหาของตามธรรมชาติให้กินได้เนาะ เป็นพวกหนอนพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกปวกอย่างเงี้ยก็โอเคนะผมว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกลูกกบลูกเขียดอย่างเงี้ยอาจจะมีพยาธินะต้องระวัง คือหนอนนกมันไม่มีจริงๆอ่ะผมพยายามหาแล้ว ผมกลัวว่าลูกกบผมมันจะหิวนะครับ ดูดิ ขนาดนี้ก็ยังต่อยกันเองเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอ้แคะดูแคะดิ แคะอื้อ ทุกคนไอ้แคะอื้อ แล้วก็หันหน้าหนีเลยไม่กินกับเพื่อนเหรอแคะฮะไอ้แคะหันหน้าดูตัวเล็กเนี่ย นะเผื่อไอ้แคะจะกิน เฮ้ยไอ้พวกนี้ต่อยกันว่ะ ทุกคนไอ้พวกนี้ต่อยกัน ปึ๊บปึ๊บมึงอย่างงับไอ้แคะกูนะ ไอ้ตือลงทับไว้เลยกลางถ้วยเลยเนี่ย <laughs> คลิปนี้อาจจะตัดต่อไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ ให้อาหารกบเฉยๆเนาะเอาชิวๆดูเรียวๆกันเลยไหม เดี๋ยวจะไม่ตัดต่อนะครับ ใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยกบต่อยกัน เฮ้ยตือ เป็นไงบ้างเราตัวใหญ่เราจะไปกลัวเขาดิ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไอ้นี่แสบไอ้นี่แสบเห็นไหมเฮ้ยเอ้า นิ้วผมดูนิ้วผมนะ เดี๋ยวดูว่าจะมีตัวไหนบ้าง นี่นิ้ว เมื่อกี้มีตัวหนึ่งตัวนี้หรือเปล่า ที่มันจะงับนิ้วผมอะจำไม่ได้แล้ว <laughs> อุ้ย จะหมดแล้วว่ะ ไอ้แคะอึไอ้แคะอึปนกับของกินให้เพื่อนกินด้วย <laughs> แคะเอ้ยดูตัวโคตรเล็กเลย เดี๋ยวพอให้อาหารเสร็จก็จะเปิดน้ำให้เล่นกันเนาะเพื่อนๆ เราจะมาดูกบว่ายน้ำกันต่อนะครับ เอ๊ะ ดูมัน จะหมดแล้วเนี่ย ตัวกินก็นั่งกินเลยนะนั่งกินแบบดื้อๆเลยตัวที่กินนะส่วนตัวที่ไม่กินก็ น่าจะกินทุกตัวหรือเปล่า สังเกตไม่ทันนะว่ามีตัวไหนบ้างที่ไม่ได้กินนะครับเพื่อนๆเนี่ยดู มันแง้มขากันด้วยนะมันแอบแง้มขากันด้วย <laughs> เอ๊ะลูกพี่เอา ดูแต่ละตัว คึกคักคึกคักทั้งนั้นเลย โอ้ลูกพี่แคะน่าจะกลัวเพื่อนหรือเปล่าแคะ ดูดิอุ้ยอุ้ยอันนี้จะ ทุกตัวหันหน้ามาหาแคะ หรือว่าทุกตัวคิดไม่ดีไม่ร้ายกับแคะ <laughs> แต่ละตัวคิดไม่ซื่อกับแคะหรือเปล่า นี่ โอ้โหเอาไอ้นี่ดู ไอ้แคะขยับไม่ได้เลยมันจะ มับไอ้แคะอย่างเดียวมานี่ลูกพี่ เนี่ย เดี๋ยวโยนเดี๋ยวลองโยนไป เฮ้ยกินเปล่า ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวทั้งกินเนาะกบเนาะ ไอ้พวกกบน้อย <laughs> กบน้อยปีศาจไอ้พวกกบนรก <laughs> ทำไมผมถึง ต้องเรียกมันอย่างนี้นะคือมันกินเยอะอะทุกคน กินอย่างอื่นไม่ได้นะ ถ้าให้กินพวก เนื้อพวกกบพวกอะไรลูกกบไทยอะไรเงี้ยกินไม่ได้เลย ตายอืดตายหมดไม่ย่อย นะครับผมเห็นเพื่อนผมลองไปซื้อกบในฟาร์มอะลูกกบในฟาร์มตัวละบาท2 บาทมาให้กินนะ มันไม่ย่อยอะท้องอืดตายหมดเลย ผมก็งงเหมือนกัน อันนี้น่าจะตายแล้ว อ่ะ ไม่รู้ว่าจะหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ย กบจุ๊บปากกัน <laughs> นี่งับเป้า งับเป้านิ้ว นั่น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 รีบกินให้หมดรีบกินให้หมดเร็ว เหลืออยู่ไม่กี่ตัวเนี่ย รีบกินให้หมดเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยเหลืออยู่ไม่กี่ตัวเอง จะหมดไหม เอากินกิน โอ้โห อิ่มกันแล้วหรือเปล่า น่าจะอิ่มกันแล้วนะผมว่า เพราะว่าหนอนพวกเนี้ยหนอนพวกเนี้ยมันไม่ค่อยขยับไง เดี๋ยวผมเอาไปให้เต่า เอาไปให้เต่าญี่ปุ่นกินดีกว่า เต่าญี่ปุ่นก็กินแต่อาหารเม็ดนะช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ให้กินไก่กินเนื้อกินอะไรเลย นะ โยนลงไปเลย เราดูมันจะกินไหม ไงลูกพี่ กินป่ะนะอาหารมึง นี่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  กินไหมกินไหม เอาอาหารเนี่ยกินเปล่า ดูมันดูมัน กินป่ะเนี่ย เอาเนี่ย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  เนี่ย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  หรือว่า ต้องหยิงให้แตก ให้มันมีกลิ่นคาวอะไรเงี้ย รอดู เนี่ยเนี่ย โอ๊ย กินเองแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจแล้วไปกลับมาดูกบนะครับ เปิดน้ำแป๊บหนึ่ง อาจจะเวียนหัวกันหน่อยนะเพื่อนๆนะ ต้องขออภัยนะครับถ้าเวียนหัว คลิปนี้ก็จะไม่ตัดอะไรเลยนะครับพูดผิดพูดถูกก็ลุย <laughs> ใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบชิลๆเรียวๆเลยแล้วกันเนาะ เราจะได้มาดูด้วยไงว่าเจ้าแคะเวลาอยู่กับเพื่อนเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนนะ ดูดิ นะ คือแตกต่างมาก รุ่นน้องโตทันหมดแล้วโตใหญ่ใหญ่กว่าเจ้าแคะหมดแล้ว ดูมันดูมัน โอ้เจ้าแคะเอ้ย <laughs> มาแคะมา ว่ายได้ปะลูกว่ายน้ำได้เปล่า พามาเล่นกับเพื่อน อยู่กับเพื่อนๆนะลูกว่ายน้ำว่ายน้ำติ๊ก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 ว้า <laughs> อย่ารังแกแคะสิไอ้นี่ รังแกไอ้แคะ ดูแคะว่ายน้ำหน่อยเนี่ยเป็นไง โอ้น่ารักเว้ยอะไรของมึงเนี่ย ไอ้นี่สองครั้งละ โอ้ปะเดี๋ยวผมเก็บเจ้าแคะดีกว่านะเพราะรู้สึกว่าเพื่อนๆจะไม่ค่อย ต้อนรับแคะเท่าไหร่เลย ล้างเนื้อล้างตัว กลัวเพื่อนๆจะกินนะแคะนะ ครับนี่คือบ้านของเจ้าแคะนะครับผม ก็เข้าไปในลิ้นชักนะแคะ อึบอึบอึบ เหลือ ไซส์นี้นะครับกบไซส์นี้เนาะเหลืออยู่ประมาณนี้แหละ9ตัวนะครับ ถ้ารวมเจ้าแคะเนาะก็จะเป็น9ตัวพอดี ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับคลิปแบบนี้เนาะ คอนเทนต์กบเลี้ยงสัตว์น่ารักนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆสนับสนุนด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ การกดไลค์กดแชร์เนี่ยถือว่าเป็นการสนับสนุนน้องกบเนาะ1แชร์1ค่าอาหารกบแล้วกัน <laughs> ขอบคุณครับผมวันนี้พี่เกมและน้องกบไปก่อนนะครับอุ้ยลูกพี่ลูกพี่อึ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีตัวจะอึ ไอ้นี่ก็จะอึดูป่ะก่อนไปดูกบอึไหมนี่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 ออกแล้วออกแล้วดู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  เฮ้ยเชียร์เชียร์เชียร์อ้าว ไอ้ตือก็อึแล้วไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยเห็นป่ะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ จะกินขี้เพื่อนนะเฮ้ยลูกพี่นี่มึงขี้เพื่อนมึงจะกินไม่ได้ <laughs> ไปพี่เกมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม